มีดีที่ KU CSC.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อริวนะครับ
ครับพี่ชื่อโจ้ครับ
ครับพวกพวกพี่ก็เรียนคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรหลักสูตรประมงสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับ ที่เลือกเรียนสาขานี้นะครับพี่ก็มีความสนใจในเรื่องสัตว์น้ำนะครับเรื่องน้ำและก็พืชพันธุ์แม่น้ำต่างๆครับผม
ก็เพราะสนใจทางด้านปลานะครับผมก็เป็นปลาหลากหลายปลาครับทั้งปลาสวยงามปลาเศรษฐกิจก็เลยมาเลือกเรียนที่นี่ครับผม
พี่ก็เรียนเกี่ยวกับ สัตว์น้ำแล้วก็ พืชพันธุ์ไม้น้ำนะครับก็ตั้งแต่การเพาะปลาแล้วก็ กุ้งหอยปูปลาแล้วก็สัตว์เล็กเล็กๆสิ่งมีชีวิตเล็กๆครับพวกแพลงก์ตอนลายแดงครับเหมือน
ครับผมอย่างข้างหลังครับอันนี้ก็จะเป็นแพลงก์ตอน
ข้างหลังครับ ที่เป็น
อ่าแพลงก์ตอนพืชครับผม
แพลงก์ตอนพืชนะครับครับผม ก็ถามว่าเรียนยากไหมสำหรับผมก็มันจะว่ายากก็ไม่ยากครับแต่ว่าถ้าจะว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายครับผม
ครับสำหรับผมก็ เรียนได้ครับเรียนก็เรียนราบรื่นดี ก็มียากมีง่ายครับ
ครับครับผม ก็ที่มีเล็งๆไว้ก็ มีหลายงานอยู่ครับตั้งแต่รับ สอบเข้าราชการแล้วก็ บริษัท จนถึงประกอบธุรกิจส่วนตัวครับผม
ใช่ครับ อย่างเช่นพี่ก็ถ้าจบออกไปแล้วก็จะไปประกอบธุรกิจส่วนตัวของตัวเองครับผม
ครับก็สำหรับอาจารย์กับเพื่อนนะครับอา อาจารย์มีบทบาท สำคัญเลยครับเพราะว่าเรียนพวกพี่เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติด้วยครับอาจารย์ก็จะเป็นผู้ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆครับผมทุกเรื่องเลยครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผม อ๋ออันนี้ยิ่งสำคัญใหญ่เลยครับเพื่อน เพราะ ว่า สิ่งที่เราไม่รู้หรือว่าเราจำไม่ได้เราก็จะไปถามเพื่อนหรือว่าเอ้ย ข้อสอบแบบนี้นะคือชวนกันไปติวเราไม่รู้อะไรประมาณนี้ครับเราก็ถามเพื่อนได้เพื่อนจะเป็นคนคอย support ที่ดีที่สุดเลยครับ
ครับก็สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาที่เรียนนะครับก็ลองมาเรียนสาขาพี่ก็ได้ครับหลักสูตรประมงสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับไม่ได้เรียนลำบากเหมือนที่
สนุกครับผม
ใครคิดกันนะครับ
เรียนสนุกสนุกสบายสบายชิวๆครับผม
ครับผมอย่าลืมนะครับรักน้ำรักปลามาหาพี่
รักน้ำรักป่ามาหาพี่